สวัสดีคร
สัวัสดี
บสวัสดี
สวัสดี
ครับ สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านดร.ฤทธิ์ลือชาครับ
ครับ
ไหนลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิครับ
อ๋อตรงนี้นะ
ตรงนี้เนี่ยคือ
ตรงนี้ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทราปัจจุบัน สมัยก่อนเนี่ยเป็นป้อมเมืองโบราณ แต่ก่อนเมืองเขาอยู่ข้างในเนี่ย
เหรอครับ
เป็น มณฑลบุรพาปราจีนบุรี ก็มีสี่เมือง
โอ้
มี พนมสารคาม นครนายก แล้วก็ปราจีนบุรี
ครับ
เอามาตั้งอยู่ที่นี่เขาเรียกว่ามณฑล ปราจีนบุรี
โอ้โห
นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้อยู่ริมน้ำ
อย่างนี้ ครับ
บางปะกงพอดี
มาตั้งแต่สมัย
รัชกาลที่2ที่3ต้นรัตนโกสินทร์
โอ
แล้ว
้
โอ้โห
ก็
นี่
ห่างจาก หลวงพ่อพุทธโสธร
ครับผม
ปราสาทของวัด
โบสถ์
พุทธโสธรโบสถ์
ครับผม ครับผม
ครับ ก็ตรงนี้ ยามเย็นๆเดือนตุลาอย่างนี้น้ำจะเต็มฝั่งพอดีคนจะมาเดินเล่นกันเต็มหมด
โอ้โห
ตรงนี้เป็นทำเล่
แม
แลนด์มาร์คที่สวยที่สุดของ
โอ้โห
จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
มา
ผมมาเมื่อก่อนที่นี่ไม่มีอะไรเลยนะเหมือนทางผ่านพูดตรงๆเพราะว่า สุดท้ายผมก็มา คือจบชีวิตที่นี่
จบชีวิตได้เหรอ
ฮะ
มาจบ
ยังไงพี่
<laughs> ไม่ใช่จบชีวิต
ชีวิตความเป็นโสด
โอ
โอ้
้
ถูกต้อง
ยใจหายเลย
ไม่
ผมนึกว่าคุยกับผีจบชีวิตแล้ว
ใจหายผมหายใจเลยหมด
หายใจหมดเอ้ย
โอ้ย
ผมเห็นหน้าคุณแล้วผมสับสนน่ะ
มา ชอบ
เพราะคุณ
ใช่นี่หน้าผมไม่สวยนี่
ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะทำไมในจอหนังทำไมดุกันเหลือเกินนะฮะสองคนเนี่ย
ก็จะบอกไงแล้วว่า
เป็นไงครับ
การทำอารมณ์ให้ สนุกสดชื่นอยู่
เบิกบาน
มันป้องกันโรคได้
โอ
ใช่
อย่า
้ย
ใช่ใช่
ไปเครียดอย่าไปเครียดนะครับ
ใช่
แนะนำท่านผู้ชมหน่อยสิครับเนี่ย
คุณผู้ชมครับหนึ่งในทำให้เป็นโรคเป็นอะไรอยู่ทุกวันเนี่ยคือความเครียด
ทำยังไง ครับ
ความเครียด
ใช่เลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเราอยากมีชีวิต
ใช่
อยู่นานๆเราต้องขยันหายใจไว้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เหรอครับ โอ
เราต้อง
้ ไม่เครียด
ไม่เครียดไม่เครียด
เนี่ยสำคัญมากครับตรงนี้
สำคัญมากครับ
ไม่ต้องไปกินยากินหยุกอะไรให้มัน
ไม่ต้องยาก็คือการออกกำลังกาย
อ๋อเป็นยาวิเศษ
ยาเนี่ยมันเป็น กินเข้าไปแล้วมันไปทำลายตับต้องกินอาหารเป็นยาไม่ใช่ยาเป็นอาหาร
โอ้โหนั่นด็อกเตอร์ฤทธิ์นี่มีความรู้
ต้องกินนี่แหละกิน
อ้าวเนี่ยนี่คือด็อกเตอร์
นี่ดูดิอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยดูดิยัง
62
โอ้โหย
เป็นไง แล้วท่านล่ะครับ
ทำไม โกหกเก่งอย่างนี้
ท่านด็อกเตอร์เท่าไหร่ครับบอกท่านผู้ชมหน่อย
อายุผมเนี่ยก็เป็นน้องเขาปีหนึ่ง
ครับ เหรอครับ
อายุตอนนี้ครบ75 ปีครับ
แข็งแรง
นี่เขาแก่กว่าผมปีหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ โอ้โห
ปีหนึ่งแต่ว่าสุขภาพเขาดีกว่าผมเยอะเลย
ดีครับดีครับดี
ครับ ก็
ก็
ต้องออกกำลังกายไว้
ออกกำลังกายไว้ดีที่สุดเลย
เออ
เดี๋ยว
นี่ออกกำลังกายมั่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ออกเลยมันงานผมยังตัดไม่ไหวกิเลสงานเยอะมากเลยอะ
โอ้ กิเลสนี่ออกทางอื่นใช่ไหม
ไม่ใช่กิเลสคือความอยาก
ใช่ครับ
โอ้
ความอยากอยากจะทำงานอยากจะหาเงินอยากอะไรยังตัดไม่ขาดเลย
ท่าน โอ้โห ท่านดรครับเดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อกันเนี่ยรู้สึกว่าแหม
อ่า
ก็
มัน
คันนี้
กำลังสนุกครับ
ขอปิดเบรก
ท่าน ผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาต3คนเราขอปิดเบรกก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ